ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามามา มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ได้นี่มื้อนี้ ยำมาม่า ใส่เล็บมือนาง เล็บมือนางฟอกแล้วพี่น้อง เห็นบ่หรอกอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตก่อน จัดระเบียบนิดนึงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ได้ถั่ว ต้นหอมผักชีแค่นี้พี่น้องผัก กินกับข้าวเหนียวพี่น้องพี่ เต็มกระติบเลยข้าวเหนียว หนึ่งใหม่ๆพี่น้อง มาไว้ตอนเที่ยงแล้วก็มาหนึ่งตอนแรงตอนหาโมงแรงเลิกงานพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อทางไกลทางไกลมากิน ข้าวแลงนำกัน เพียลูกโดดพริกอ่อน บ่อ่อนนี่แหละพี่น้องแซ่บอยู่ เผ็ดคือกันแหละมามามาพี่น้องทางไกลทางไกล ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเพื่อเป็นแรงแรงใจผมในเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องมามามา เอาง่ายๆเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้ ยำเล็บมือนาง ใส่เส้นมาม่าเนี่ย แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม อืม เผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ดเนาะ ผักกอกผักแจ่มก็มีอย่างหลายพี่น้อง ยำเองยำง่ายๆเลยพี่น้อง ต้นหอมไม่กูอ้วนเนี่ย โอ้คิดว่าบ่เผ็ดบ่แม่นอยู่พี่น้อง จวดคือกัน สงกรานต์ไปเที่ยวไสกันน้อพี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับช่องก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามข่าวติดตามข่าวนั่นแหละ ช่วงนี้ เมษาหนา แล้งก็ยังมีฝนมีพายุอยู่เด้พี่น้อง ต้องได้กันดูแลการเดินต่อเดินทางก็ระมัดระวังด้วยพี่น้องเด้อ เผ็ดอยู่ตัวละพี่น้องจวดอยู่ อืมขออนุญาตกินน้ำครับพี่น้อง อืม แค้นเข่าพี่น้องเอ้ย เฝ้ากินไรได้แค้นเลย ตรวจขนาดพริกพี่น้อง ตรวจเลยพริกก็ได้ เห็นเขียวๆจริงโอ้บ่แม่นธรรมดาดิพี่น้อง ทดสอบเป็นอย่างอื่นแล้วเนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับ ไฟฝั่งนี้ดับพี่น้อง มืออื้อคืออะไรบ้าเนี่ย มาอุ้ยมือนี่ ถึงแซ่บ ถึงแค้นเขาพี่น้องจะได้ขอตรวจขออภัยหลายเด้อพี่น้อง จังใดจังมันแซ่บแห้งหรือมันหิวแห้งกับบุรุ เอาพี่น้องสำหรับนี่ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อจังได้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเก่าพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม Channel ต้องจากลาก่อนน้องขอมีรองมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์จะมาไก่ความไข่จะมาเวียนลำลำรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายสวัสดีครับ